สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือ World Comment รายงานสถานการณ์พิเศษจากชายแดนไทยกัมพูชา
วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุดนะคะ อิงจากข้อมูลของกองทัพภาคที่ สอง ตอนเที่ยง วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เราจะมาดูกันค่ะว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง จุดปะทะผลกระทบ โดยเฉพาะเรื่องการอพยพคนเยอะมาก แล้วก็มีเรื่องภัยไซเบอร์ด้วย
ครับ คือสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังต้องบอกว่าตึงเครียดมากนะครับ ข้อมูลล่าสุดเลยเนี่ย ฝ่ายกัมพูชาเขายังใช้ BM-21
อ้อค่ะ BM-21
ใช่ครับ เป็นเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง ระดมยิงเข้ามาในหลายพื้นที่เอ่ออย่างเนิน หกเจ็ดเจ็ด ภูผี แล้วก็แถวผามออีแดง พระวิหาร แล้วก็ภูมะเขือด้วยครับ
ใช้ BM-21 ก็ถือว่าหนักแล้วนะคะ แต่เหมือนจะมีรายงานเรื่องอาวุธที่เออน่ากังวลกว่านั้นด้วย
ใช่ครับ ที่ต้องจับตาคือการตรวจพบความเคลื่อนไหวของระบบขีปนาวุธ PHL-03
PHL-03
ครับ อันนี้เป็นระบบยิงระยะไกลเลย ตรวจพบที่สนามบินสำโรง จังหวัดอุดรมีชัยของทางกัมพูชาเขานะครับ
อืม ซึ่งอันนี้มันยิงได้ไกลเข้ามาในบ้านเราได้เยอะเลยสิคะ
ถูกต้องครับ ก็เป็นศักยภาพที่น่ากังวล นอกจากนั้นเอ่อตรงพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมตาควาย ก็ยังมีความพยายามจะเข้ายึดครองอยู่ มีการเสริมกำลังเข้ามาเรื่อยๆครับ
พอเสริมกำลังเข้ามาเยอะๆแบบนี้ เหมือนจะมีปัญหาภายในกันเองด้วยเหรอคะ เห็นว่ามียิงพวกเดียวกัน
มีรายงานครับ มีเหตุยิงพลาดใส่พวกเดียวกันจริง ในพื้นที่ช่องอานม้าแล้วก็ผางออีแดง
อ้าวเหรอคะ
ครับ คาดว่าเอ่อน่าจะเกิดจากปัญหาการประสานงานการสื่อสารนะครับ พอกำลังหลายหน่วยเข้ามาพร้อม ๆ กัน
อืม ก็คงจะสับสนกันบ้างนะคะ
ครับ แล้วก็ยังมีความเคลื่อนไหวอื่น ๆ อีกนะ เช่น การวางทุ่นระเบิดตามแนวหน้า แล้วก็มีเรื่องเอ่อภัยไซเบอร์ด้วย
ไซเบอร์ด้วยเหรอคะ
ครับ มีรายงานว่ากลุ่มแฮกเกอร์พยายามเจาะระบบข้อมูลราชการไทย ผ่านเครือข่าย ซี โอ อาร์ เอส เอ็น ซี ดี ซี ซึ่งเป็นระบบข้อมูลสำคัญภาครัฐเลยครับ
โห มาหลายรูปแบบเลย แล้วทางฝั่งไทยเราตอบโต้ยังไงบ้างคะตอนนี้
การตอบโต้ของไทยก็ยึดตามหลักสากลนะครับ คือตอบโต้ตามระดับภัยคุกคามอย่างสมเหตุสมผลเท่าเทียมกัน
ค่ะ
ก็มีการใช้อาวุธยิงต่อเป้าหมายทางทหารที่สำคัญของเขาเช่นช่องบกช่องอนามา แล้วก็พื้นที่ปราสาทตาควายตาเมือนธม เพื่อหยุดยั้งลดทอนขีดความสามารถเขานะครับ
ถึงจะมีการตอบโต้ไปแต่การปะทะตรงตรงในพื้นที่ก็ยังหนักอยู่
ใช่ครับ ยังคงรุนแรงโดยเฉพาะจุดเดิมๆ ช่องอานามา ภูผี ภูมะเขือ ตลอดคืนที่ผ่านมานี้มีการยิงปอค้อตอบโต้กันตลอด มีรายงานผู้บาดเจ็บหลายรายครับ ทั้งสองฝ่าย
ผลกระทบที่หนักที่สุดคงเป็นประชาชนนะคะ เรื่องความเสียหายผู้ประสบภัยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ อันนี้น่าเสียใจมาก มีรายงานกระสุนปืนใหญ่แล้วก็จรวด BM-21 รวมๆก็ ยี่สิบแปด ลูก ตกใส่บ้านเรือนประชาชน
โห ยี่สิบแปด ลูก
ครับ ในพื้นที่อบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็อกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษบ้านเรือนเสียหายมีพลเรือนบาดเจ็บสองราย แล้วก็ เอ่อมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายที่ศรีสะเกษครับ
โอ้ เสียใจด้วยจริง ๆ ค่ะ พอเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้การอพยพก็เลยครั้งใหญ่มาก ตัวเลขล่าสุดนี่เท่าไหร่แล้วคะ
ตัวเลขล่าสุดเกือบแสนสองหมื่นคนแล้วครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน ที่อพยพไปศูนย์พักพิงใน สี่ จังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษอุบลราชธานี
เกือบแสนสอง
ใช่ครับ เพิ่มขึ้นจากวันก่อนหน้าหมื่นกว่าคนนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบห้า คน แสดงว่าสถานการณ์มันกระทบวงกว้างจริง
แต่ท่ามกลางเรื่องร้ายๆ ก็ยังมีความช่วยเหลือเข้าไปนะคะ
ๆ ครับ ใช่ครับ เรื่องมนุษยธรรมเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เราก็ส่งมอบร่างทหารกัมพูชา สิบสอง นาย คืนให้ตามหลักมนุษยธรรมนะครับ ส่วนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยก็เต็มที่
ค่ะ
มีกำลังพลจิตอาสาพระราชทานทั้ง เก้าร้อยสี่ จิตอาสาพระราชทาน ประชาชน และก็น้องๆรอดอจิตอาสารวมๆแล้วเกือบ สามพัน นาย สองพันแปดร้อย นาย เข้าไปช่วยตามศูนย์พักพิง สี่ จังหวัดเลยครับ
แล้วเรื่องอาหารการกินสำหรับคนจำนวนมากขนาดนี้ล่ะคะ
มีโรงครัวพระราชทานครับ จัดตั้ง หก แห่งใน สี่ จังหวัดเลย มีรถประกอบอาหารเคลื่อนที่ด้วย แจกข้าวกล่องไปแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากล่อง หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งร้อย กล่องตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่
โอ้ เยอะมากค่ะ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ครับ อันนี้เป็นขวัญกำลังใจสำคัญมาก
ค่ะ เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งค่ะ ทีนี้สำหรับประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะที่อยู่ใกล้ ๆ พื้นที่ มีคำแนะนำอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ หลักๆเลยคือติดตามข่าวสารจากทางราชการนะครับ แหล่งที่เชื่อถือได้ อย่าตื่นตระหนก ปฏิบัติตามคำแนะนำเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ไม่แชร์ข้อมูลที่ไม่ยืนยันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ ถ้าเจอวัตถุต้องสงสัย วัตถุระเบิดตกค้าง ห้ามเข้าใกล้ ห้ามเก็บ เด็ดขาดเลย
อันตรายมากนะคะ
ใช่ครับ อันตรายถึงชีวิต และมันก็เป็นหลักฐานสำคัญด้วย ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีครับ
ค่ะ สรุปภาพรวมคือ สถานการณ์ยังหนัก ยังรุนแรงปะทะต่อเนื่อง ภัยคุกคามก็หลากหลายรูปแบบเหลือเกิน ทั้งอาวุธหนัก ภัยไซเบอร์ ทุ่นระเบิด กระทบชาวบ้านหนักมากจนต้องอพยพ แต่ก็มีความช่วยเหลือเต็มที่ โดยเฉพาะจากหน่วยงานพระราชทานและจิตอาสา
ครับ ส่วนแนวโน้มข้างหน้าก็คาดว่า อาจจะยังมีการใช้อาวุธยิงระยะไกลเข้ามาในพื้นที่ตอนในของเรา การปะทะในจุดสำคัญเดิมๆ น่าจะยังรุนแรงอยู่ แล้วก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องไซเบอร์กับการแทรกซึมตามแนวชายแดนต่อไปครับ
มีประเด็นไหนที่เราควรจับตามองเป็นพิเศษนอกเหนือจากเรื่องการสู้รบความช่วยเหลือในระยะยาวบ้างไหมคะ
อืม สิ่งที่น่าคิดต่อนะครับ คือเรื่องการเผชิญหน้า การรวบรวมหลักฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนระเบิดที่ตกในฝั่งไทย หรือข้อมูลการโจมตีทางไซเบอร์
ค่ะ
คือสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ข้อมูลทางทหารอย่างเดียว แต่มันอาจจะกลายเป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินการทางการทูต หรืออาจจะนำไปสู่กระบวนการทางกฎหมายระหว่างประเทศในอนาคตได้ อันนี้เป็นอีกมิติที่ต้องติดตามกันอยู่ยาวเลยครับ